สำหรับคนที่ไม่มีเวลาออกกำลังกาย จะช่วยทำให้คุณประหยัดเวลา กล้ามเนื้อคุณจะแข็งแรงทำให้ไขมันถูกดึงออกมาใช้ได้ด้วย สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เนจะพามาทำการ HIIT ด้วยการ squat วิธีการนะคะก็คือให้ทำ 45 ครั้งต่อ 1 นาที แล้วก็พักไม่เกิน 30 วิทั้งหมด 7 เซต แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายทำได้ทั้งหมด 11 เซตนะคะ สาธิตการทำท่าแล้วก็ข้อควรระวังง่ายๆ วิธีการยืน squat เนี่ยจะต้องกางขาออกขาเนี่ยเท่ากับหัวไหล่ หรือจะกว้างกว่าหัวไหล่ก็ได้ ถ้าเกิดว่าอยากเก็บด้านข้างขาข้างๆตรงนี้ใครมีส่วนเกิน ก็ยืนเป็นแบบแทงขาปลายเท้าออกไปจากตัว 45 องศาก็ได้ จังหวะที่นั่งลงนะ
ให้ทิ้งน้ำหนักไว้ที่ส้นเท้า
ตอนที่นั่งลงไปแบบนี้ให้เรานั่งเหมือนเรานั่งเก้าอี้ นั่งเก้าอี้ลงไปแบบนี้ แต่เขาเนี่ยห้ามเกินปลายเท้านะเดี๋ยวเนกางขาเล่นท่านี้ก่อนแล้วกัน เริ่มได้ค่ะ เซตแรก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 5 6 7 8 9 20 21 22 23 24 5 26 27 28 29 30 31 32 33 4 35 36 37 38 39 40 41 42 44 45 โอเค เซตแรกจบไปแล้วนะคะ 45 ครั้ง ยังเหลือเวลาอีก 10 วินาทีด้วย เราพักไปก่อนก็ได้นะคะ พัก 30 วิ ระหว่างที่พักเราก็หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ อย่าลืมหายใจตลอดการออกกำลังกาย เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะว่าการเอาออกซิเจนเข้าร่างกายจะทำให้เราออกกำลังกายได้ดี แล้วก็ดีต่อหัวใจตอนที่เราออกกำลังกายนะคะ เริ่มได้ค่ะ 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 6 7 8 9 20 21 22 23 24 45 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 44 45โอเค เซตแรกจบไปแล้วนะคะ45 ครั้ง ยังเหลือเวลาอีก10 วินาทีด้วย เราพักไปก่อนก็ได้นะคะ พัก30 วิ ระหว่างที่พักเราก็หายใจเข้าลึกๆอย่าลืมหายใจตลอดการออกกำลังกาย เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะว่าการเอาออกซิเจนเข้าร่างกายจะทำให้เราออกกำลังกายได้ดี เริ่มเซตถัดไปเดี๋ยวทำด้านข้างให้ดูดีกว่า พร้อมแล้วไปค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 17 18 19จะ speed แล้วนะ21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45โอเค ส่วนมากเนี่ยจะออกอยู่ที่ประมาณแบบ45 วิพอดี เพราะว่านับตามวิเป๊ะๆๆแบบนี้เลย <laughs> ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ทุกคนเหงื่อเริ่มออกแล้วใช่ไหม เหงื่อเริ่มแบบเบิร์นหนักนะ พัก30 วินะคะ เมื่อกี้ที่จังหวะที่เนพาทำอ่ะ ใครอาจจะทำช้ากว่านิดนึงก็ได้ เพราะว่าเนเสร็จเร็วกว่าประมาณ10 วินาทีนะโอเค เตรียมตัวเซตนี้กางขาเยอะๆหน่อย ไปค่ะ 1 2 3 4 5 ลงได้เยอะ 6 ยิ่งได้เยอะ 7 8 9 10 11 12 13 14 15 6 17 18 9 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 5 5 2 6 7 2 8 2 9 40 41 42 43 44 45 45 วิอีกแล้ว เหลืออีก10วิค่ะหายใจเข้าลึกๆอุ้ยตายแล้วนี่เซตที่เท่าไหร่แล้วอะ เซตที่4ใช่ไหม ดูเวลาก่อน ใช่เซตที่4พัก30วิ ตอนที่ลง จังหวะที่เราลงนะคะ อย่าลืมเกร็งหน้าท้อง ต้องเกร็งหน้าท้องตอนที่แบบลงด้วย เพื่อให้หน้าท้องได้ด้วย เซตถัดไปเซตที่5ค่ะ กางขาออก เริ่มค่ะ 1 2 3
Sorry ass DJ.
5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 1
You can get some.
2 3 3 4 2 5 2 6 2 7 2 8 2 9 40 41 42 43 44 45เสร็จก่อนอีก10วิอีกแล้วนะคะใคร ไม่ไหวอาจจะ speed ช้ากว่านี้นิดนึงก็ได้นะให้มันได้1นาทีพอดี45ครั้ง <sighs> หายใจเข้าลึกๆ <sighs> เซตที่เท่าไหร่แล้ว ตายแล้วลืมเซตที่เท่าไหร่แล้วอะ เราจะพัก30วิ เอ้ยจำไม่ได้จริงๆนะเนี่ย ไป 1 2 3 4 5ลอง speed นี้ดู 7 8 9 10 11 12 13จะพอดีไหม14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 1 32 33 34 35 36 37 8 39 40 41 42 43 44 45สุดยอดค่ะ เสร็จเร็วกว่า5วินาทีนะ อ่ะพัก30วิค่ะ พัก30วิ นี่น่าจะเป็นเซตสุดท้ายหรือเปล่าเดี๋ยวจำไม่ได้ เซตสุดท้าย ขอลงเยอะๆแล้วกัน เพื่อให้แบบ ร่างกายได้ใช้พลังงานจริงๆได้ใช้กล้ามเนื้อจริงๆจะนั่งลงเยอะๆเลยนะแบบนั่งลงแบบ90องศาแบบนี้เลย ไปค่ะ เริ่มได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 5 6 17 9 20 21 2 3 24 25 26 7 28 9 30 31 32 3 34ไปค่ะ35 36 37 38 39 40 5ครั้งสุดท้าย52เอ้ย43 44 45 ฮู้1 นาทีพอดี สุดยอดค่ะทุกคน ปรบมือให้ตัวเองนิดนึงนะคะเราใช้เวลาแค่แบบไม่ถึง10 นาทีนะในการ ทำ HIIT ค่ะเห็นเลยว่า
เราจะนี้นะ
มันจะมี after burn หลังจากที่เราออกเสร็จแล้ว heart rate คือตึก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 ถ้าใครฟังแล้วทำตามคลิปนี้ครั้งแรกก่อนออกให้วอร์มเยอะๆ และหลังออกเสร็จให้ยืดกล้ามเนื้อขา ไม่งั้นคุณจะเช้าวันถัดไปอะ หรือผัดไปประมาณ2วันคุณจะปวดขาล้าวมากโดยเฉพาะ ข้างล่างตรงนี้อย่าลืมคุมอาหารให้ดีนะคะการออกกำลังกายคือส่วนหนึ่งที่ทำให้เรารูปร่างดีเฟิร์มกระชับแต่ถ้าวันนี้คุณน้ำหนักเยอะแล้วก็มีสัดส่วนที่ค่อนข้างใหญ่ไขมันในร่างกายเยอะมากๆแนะนำให้ควบคุมการกินให้ดี เลือกกินอาหารให้ครบ5หมู่ แล้วก็ออกกำลังกายช่วยเพียง 20% แต่การคุมการกินต้องดูแล 80% นะคะถึงจะทำให้เรามีรูปร่างที่ดีนะคะอย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เนเซ่ด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ เอ้ยลองมาเบาๆอยู่นะ ไม่ได้อยากได้ซิกแพคจ๋าๆ เอานวลๆก็โอเค